ป่าโป่งเชือก เรื่องเล่ากึ่งสารคดี ล่องสู่ป่าดิบดงดำแห่งผู้กาม ดันด้นไปในป่าที่หลงสำรวจอย่างป่าโป่งเชือก โดย ชาลี เอี่ยมกระสิน ตอนที่ 2ในการออกป่าล่าสัตว์ เรามักจะพบกับปัญหาที่ถกเถียงกันอย่างไม่รู้จักสิ้นสุดอยู่เสมอ ว่าการล่าสัตว์นั้นเป็นบาปเช่นเดียวกันกับการฆ่าสัตว์หรือไม่ ข้าพเจ้าได้อ่านพบข้อความของพรานใหญ่ชาวอเมริกันผู้หนึ่ง ก็คือไมค์ฟิงค์ เขาได้วิจารณ์ไว้ว่า เขาไม่เชื่อว่าการล่าสัตว์กับการฆ่าสัตว์จะเป็นสิ่งเดียวกัน นักกีฬาล่าสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ ย่อมจะตระหนักดี ว่าการล่ากับการฆ่านั้นห่างไกลกันมาก การล่าคือการติดตาม เป็นการแสดงความกล้าหาญอย่างทรหดอดทน จำเป็นจะต้องอาศัยความภาคเพียรความพยายามอย่างหนัก ไม่ครั่นคร้ามขามเกรงต่อพยันตรายใดๆตลอดจนความยากลำบากร้อยแปดพันประการ เมื่อต้องบุกป่าฝ่าดงไปตามทางอันทุรกันดาร การติดตามเป็นกีฬาของนักล่าสัตว์ที่จะประสบชัยชนะเมื่อพบเป้าหมาย เมื่อพบแล้วจะฆ่าเสีย หรือไว้ชีวิตมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องวินิจฉัยเอาเอง ว่าควรจะยิงหรือไม่ แต่การฆ่าที่พวกเราชอบพูดกันเสมอๆว่าเห็นเราฆ่าหมูดูไม่ได้นั้นเป็นการฆ่าที่นำเอาเนื้อออกมาจำหน่าย ซึ่งสัตว์พวกนั้นไม่มีทางหนีหรือถูกติดตามเพราะมันอยู่ในคอก การฆ่าหรือการประกอบฆาตกรรม แตกต่างกันอย่างมากมายเหลือเกินเพราะคำว่า killing กับ hunting นั้นห่างไกลกัน มันเป็นคนละเรื่องกัน คนละคำศัพท์และก็คนละความหมาย นักเลงปืนที่ใช้ปืนยิงกระหน่ำยิงอย่างหันแหลกยิงรัวหูดับตับไหม้ด้วยความคะนอง โดยไม่คำนึงถึงตัวเล็กตัวน้อยไม่ใช่นักล่าสัตว์ไม่ใช่นักกีฬา ไม่ใช่นักนิยมไพร เพราะเราจะต้องตั้งชื่อเขาว่านักฆ่าสัตว์ หรือเพชฌฆาตในป่าสูง เหมือนการฆ่าหมูฆ่าวัวควาย ที่นำออกไปสู่เขียงและแขวนไว้ขายตามตลาดจำนวนวันละนับพันตัว จนกระทั่งนักบุญท่านหนึ่งได้ออกมาบอกว่า เอาเนื้อเขามาใส่เนื้อเรานั้นไม่ดี โป่งเชือกยังอยู่อีกไกลสำหรับพวกเรา ซึ่งกำลังเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าและก็หิวโหย หลังเที่ยงไม่นานนัก เราก็ทะลุจากป่าทึบออกมายังป่าโปร่ง คำว่าไปตายเอาดาบหน้านั้น เริ่มแสดงพิษสงแก่พวกเรา เมื่อหวนนึกถึงภาษิตของนโปเลียน ว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง กองทัพของเรากำลังท้องว่าง ไพร่พลหน้าแห้ง แม้ว่าท่านนายพลสิงโตจะกัดฟันยืนกรานชี้ปลายกระบอกปืนแกว่งไกวไปข้างหน้า แต่ในตาเท่านั้นที่บอกถึงความเด็ดเดี่ยว แม้สังขารจะอยู่ในสภาพบอบช้ำเต็มประดา สันทัดก้าวเท้าเนิบๆติดตาม ด้วยอาการโคลงไปทั้งตัว เหมือนคนที่เรือแตกแล้วกำลังเดินเปะปะอยู่บนชายหาด เมื่อพักจนเรียกร้องเรี่ยวแรงให้กลับขึ้นมาสู่ร่างกายได้แล้ว ขบวนของเราก็เริ่มออกเดินทางต่อไป ในป่าที่ค่อนข้างมีสภาพโปร่ง ไม้ใหญ่ยืนต้นห่างๆกันออกไป ทำให้แหงนหน้าขึ้นมองท้องฟ้าได้เต็มตา กลุ่มเมฆสีเทาลอยสงบนิ่งอยู่กลางท้องฟ้า บอกลักษณะการเริ่มต้นของสายฝนที่จะโปรยปลายลงมาในเวลาไม่ช้าไม่นานนัก แสงอาทิตย์เริ่มคล้อยเคลื่อนไปยังข้างหน้า เหมือนจะเป็นการเตือนให้เราเร่งเดินทางให้เร็วขึ้น จากป่าโปร่งเปลี่ยนเป็นป่าทึบและก็ทึบยิ่งขึ้น กองทัพทากได้ตั้งป้อมรับพวกเราอย่างเข้มแข็ง เมื่อยามที่ยาของเราคลายฤทธิ์เพราะบุบั่นกันมาตลอดวัน เราต้องวิ่งหนีจากพวกทากแม้จะเหนื่อยจนแทบจะขาดใจ จนกระทั่งเกือบบ่าย 2 โมง ทางด่านที่ยาวเหยียดไปข้างหน้านั้นกลับโปร่งขึ้น มองจากสันเนินตรงออกไปก็ทะลุเห็นขอบฟ้า อีกสักพักก็จะถึงหินดาดแล้วนาย เท่าช่วยร้องบอก และอีกสักพักเท่าช่วยน่ะ มันกินเวลากี่ชั่วโมงกันเหรอ นาวาตรีสันทัดถามแล้วก็ถอนใจเฮือกใหญ่ ไม่นานหรอกนะนายทหารเรือ เท่าช่วยยิ้มเห็นฟันในปากไม่ครบ อารมณ์ของแกเยือกเย็นเสียนี่กระไร ดูเหมือนจะไม่ร้อนไม่หนาวและก็ไม่เหนื่อยกับใครเขาเสียด้วย เรามองเห็นแล้วก็มีความรู้สึกว่ากำลังออกไปสู่การสิ้นสุดของป่าทึบ ไม่ช้าไม่นานอีกราว10 นาทีต่อมา ทางก็เริ่มลาดลง นอกจากเสียงฝีเท้าที่พวกเราย่ำกันสวบสาบแล้ว เราก็ได้ยินเสียงน้ำตกจากที่สูง เมื่อกองหน้าไหวตัวเร่งฝีเท้าเร็วขึ้น พวกล้าหลังที่หลังท้ายก็เร่งฝีเท้าติดตาม จนมาสู่ทางลาดลงไปลำห้วย มองเห็นทางน้ำที่ไหลแรงมาตามทางลาดหินของเนินไหลลงสู่แอ่ง น้ำในลำห้วยนั้นลึกประมาณเอวกว้างราว10 เมตร ถึงแล้วไงนายหินดาด นี่ไง เท่าช่วยชี้มือบอกแล้วก็หัวเราะเบาๆ หินดาดงดงามตามนามที่ถูกตั้งไว้อย่างเหมาะสม เป็นลานหินที่แผ่ออกไปเป็นช่วงๆเกลี้ยงเกลา และก็มีสีสันงดงามเหมือนใครไปขัดเกลาตกแต่งเอาไว้ เราโผลงไปสู่ลำห้วยทั้งเครื่องทรงชุดเดินป่าโดยไม่หวั่นเกรงการเปียกปอน เหนือหินดาด ต้นชมพู่ต้นหนึ่งสูงใหญ่ใบหนา ช่วยให้เราพักใต้ร่มไม้ของมันได้อย่างดี แต่สิ่งที่นำความพิศวงระคนความตื่นเต้นแก่พวกเรา ก็คือมันมีผลอยู่ประมาณ10 กว่าลูก และขนาดโตเต็มที่แล้ว เราพบกับชมพู่หิมพานต์เขาแล้วไหมล่ะ ผู้ช่วยเลือดกล่าว เพราะเขามองเห็นลูกของมันเกาะอยู่ในระหว่างกิ่งก้าน เทพารักษ์องค์ไหนน้อมาปลูกเอาไว้เนี่ยฮะ โคนต้นชมพู่ป่าต้นนั้น มีร่องรอยว่าได้มีพรานมาพักอยู่ก่อนแล้ว เพราะมีรอยกองไฟทั้งเก่าและก็ใหม่อยู่หลายกอง มีฝ้าปูทิ้งไว้ ชัยภูมิอันเป็นที่พักตรงนี้น่าสบาย ใครผ่านไปมาจึงหยุดแวะพัก เราก็ยึดตามแบบฉบับของพวกพราน ชุมพลสิงโตและก็นายทหารเรือสันทัด เอกเขนกลงเหนือฟากนั้น โอ้ยขอสักงีบก่อนเถอะนะ เมื่อยโคตรๆเลย เมื่อแถลงไขมองเห็นไม้ไผ่ลำหนึ่งที่ปักไว้ตรงซอกหินนั้น มีแผ่นกระดาษชิ้นเล็กๆเสียบไว้ก็สงสัย ปรากฏว่าหมอสุกเกษมยอนพร้อมด้วยสัญญา คนนำทางได้ทิ้งข่าวการเดินทางของเขาล่วงหน้าไว้ให้พวกเราทราบ แถลงไขเป็นคนอ่านข้อความบนกระดาษยุ่ยี่แผ่นนั้นมีความว่า พี่โต พวกผมมาถึงที่นี่เมื่อเที่ยงเศษ จะไปรอที่คลองแซง สิงโตก็ยกนิ้วมือขึ้นใช้จมูกแล้วพยักหน้ากับชุมพล เฮ้ยผู้ช่วย เด็กหนุ่มพวกนี้มันปักป้ายคล้ายจะท้าทายพวกเราว่าหมดแรง มันเหม็นเรานี่หว่า ถ้าเป็นเหมือนเช่นเมื่อ10 ปีก่อนโน่นนะ เราจะแขวนป้ายทายพวกหนุ่มๆคางใสพวกเนี้ยเดี๋ยวรู้ฤทธิ์กันบ้าง แต่นี่ชีวิตเรามาเดินทางไกล ไกลกว่าหนุ่มพวกนั้นกว่า10 ปี นะผู้ช่วย อะไรอะไรมันก็งอนแง่นลงไปตามเพลง ปล่อยมันไปก่อนเถอะสิงโต ชุมพลพ่นควันบุหรี่ปุ๋ย เดี๋ยวเราก็ตามไปทัน พวกหนุ่มๆมันก็เร็วอย่างกระต่าย เดี๋ยวพวกเราก็ไปกันอย่างเต่าๆก็ทันถมเถไป ทันตรงไหนล่ะผู้ช่วย เลือดถามอย่างเดาความหมายได้ ทันที่คลองแซงด้วยผู้ช่วย โหนึกว่าจะทันกลางทาง แถลงไขยิ้มขึ้นมา คงจะยากอยู่นะสัญญาแกแม่นทาง และก็เลี้ยวลัดตัดไปแต่เร็วกว่าพวกเราอีก ก็เขาหนุ่ม ก็ปล่อยให้เขาแสดงเดชกันไปตามกำลังสิ จากการเดินทางที่เร่งกันอย่างขนาดหนักเพื่อแข่งกับเวลาแข่งกับความหิวค่อยเบาบางลงไปเมื่อเราได้พักผ่อนกัน มันเกือบจะกลายเป็นความเคยชินไปเสียแล้วสำหรับการบุกป่าฝ่าดง ที่ผ่านความยากลำบากมาแทบทุกครั้ง ในการใช้ชีวิตตระเวนไพรเข้าไปในป่าลึกและกระดงดิบ ด้วยการเดินทางกันอย่างไม่คำนึงถึงความเหนื่อยยาก การสนทนาก็ย้อนไปถึงอดีตที่ผ่านมา เราคิดถึงบางคนที่ไม่ได้ร่วมทางมาด้วย อย่างอัศนีศิลากร ซึ่งให้ความบันเทิงกับพวกเราในยามพัก เมื่อเห็นว่าทุกคนมีกำลังวังชาและพร้อมที่จะออกเดินทางต่อไปแล้ว สิงโตก็ลุกขึ้นยืน ท่าทางของเขาคล้ายกับแม่ทัพที่จะนำทัพออกเดินทางต่อได้ด้วยความตั้งใจอันเด็ดเดี่ยว นี่ทุกคนพร้อมหรือยัง ขอให้ตามข้าพเจ้าไป สิงโตคงมีอารมณ์สนุกตามเคย เขาส่งเสียงราวกับนายทหารพราน อารมณ์อันเบิกบานของเขาเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง สำหรับการตระเวนไพรของพวกเรา ผู้ช่วยคุณเลิศถึงอย่าชักช้าสิไป เดินทางกันเถอะ พวกเราเร่งฝีเท้าออกเดินทางด้วยกำลังที่ดีขึ้นเหมือนนักมวยที่ผ่านการให้น้ำในยกสุดท้าย เพราะต้องพยายามที่จะชิงชัย เพื่อเรียกคะแนนให้เต็มที่ในยกสุดท้าย ก่อนที่ความมืดจะโปรยลงมา เราผ่านพ้นความร้อนอันแผดกล้าจนแสบผิวหนังมาแล้ว เมื่อบ่ายคล้อยแดดก็เริ่มอ่อนแสงลง เค้าของเมฆฝนเกาะรวมตัวกัน ยังพร้อมที่จะทุ่มเทลงมายังพื้นเบื้องล่าง ความร้อนที่พื้นดินรับไว้นั้น ยิ่งเพิ่มความอบอ้าวขึ้นอย่างประหลาด เรากำลังไต่เต้าไปบนป่าที่เป็นหินผา ปราศจากไม้ใหญ่และก็ร่มใบบัง ความระอุที่พุ่งขึ้นมาจากไอดิน แสดงอำนาจของมันยิ่งขึ้นเมื่ออากาศกำลังอับลม ทางด่านที่เรากำลังเดินกลับ ค่อยๆเบนออกไปจากลำธารที่ไปสู่ห้วยหินดาดเฉียงไปทางทิศตะวันตกเล็กน้อย เลิศใช้ผ้าขนหนูผืนเล็กของเขา ชุบลงไปในลำธารก่อนที่จะแยกออกไปสู่ทางด่าน ความกดดันของอากาศตอนบ่ายทวีความร้อนอ้าวยิ่งขึ้น พวกเราทุกคนเหงื่อออกเปียกชุ่ม สิงโตถึงกับเปิดหมวกกระพือลมคลายความร้อน ชุมพลนั้นก็ปาดเหงื่อด้วยผ้าเช็ดหน้า แล้วก็ส่ายหน้าไปมาอย่างอิดหนาระอาใจ โหอะไรวะเนี่ย ทำไมมันร้อนเอาเรื่องแฮะเลิศ มันยังไงกันวะเนี่ย สิงโตพึมพำ ก็ยิ่งฝนทำท่าจะตกก็ยิ่งร้อนไปใหญ่ เราก็เดินกันโดยไม่พักเลยดีกว่า งั้น เราเดินกันโดยไม่พักเลยดีกว่า เลิศแนะนำขึ้น แต่ไม่ต้องเร่งกันนัก ให้ถึงชายดงรีบๆข้างหน้าโน่น แล้วจึงค่อยพักกันดีกว่าไหม เราได้รับความเหนื่อยอย่างมาก สำหรับการเดินทางในช่วงนี้จึงทำเวลาไม่ดี เท่าการเดินทางจากโป่งเก้าห้องมาสู่หินดาด และไม่พยายามพักกันเลย นั่นหมายความว่าเราจะต้องรวบรวมกำลังกายและก็ใจ เพื่อขับเคี่ยวกับเวลาอย่างสุดเหวี่ยง เรามันก็ล้าไปตามวัยแล้วนะเลิศนะ สิงโตปรารภขึ้นตอนหนึ่งขณะที่กำลังย่ำไปตามทางด่านด้วยอาการเพลียๆ กระทิงน่ะมันรอเราที่โป่งเชือกนะนาย <laughs> ถ้าช่วยพูดแล้วก็หัวเราะ ใบหน้าเป็นมันด้วยเหงื่อของแกแสดงความเหนื่อยอ่อน แต่ตาของแกมีประกายแห่งความทรหดอย่างแท้จริง มันเป็นการแสดงธาตุแท้ของพราน ของผู้สู้ชีวิตในป่าดงพงไพร ยังไม่มีวันจะยอมเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ต่อความลำบากตรากตรำใดๆทั้งสิ้น ป่าดิบดงดำสันเขาและหุบห้วยโตรกทานที่เราผ่านมาทั้งหลายนั้น พรานพื้นเมืองที่จัดเจนเท่านั้น จึงจะได้ด้นเข้ามาแสวงหาสิ่งที่เขาปรารถนาได้ และยากนักจะผ่านเข้ามาบ่อยๆในดินแดนอันลี้ลับแห่งนี้ เราพ้นจากอันตรายทั้งหลายจนมาถึงจุดหมายตอนแรกอย่างสวัสดิภาพ มันเป็นชัยชนะของการเดินทางที่ทุกคนภูมิใจ หลังผ่านการเดินทางอันเหนื่อยอ่อนมาแล้ว เมื่อถึงยามพักเราก็ย่อมต้องการบรรยากาศที่ครึกครื้น ด้านพรานและควานช้างก็ส่งเสียงโอกันอย่างสำราญ ปล่อยให้ช้างลากโซ่ดังเกลียวกราว และหากินตามสบาย ได้ยินเสียงมันเหนียวยอดไม้ยอดไผ่แถวบริเวณใกล้เคียงจากที่พัก สิ่งที่ยอนนำมาสมทบในรายการออกตระเวนไพรคราวนี้ นับว่าเป็นยาชูกำลังสำคัญของพวกเรา เลิศจะกล่าวขึ้นขณะที่ยอนยื่นสิ่งหนึ่งให้พวกเรา ดิมเปิลดิมเปิล อาหารมื้อที่ผ่านความยากตรากตรำมาครั้งนี้ ช่วยให้มีชีวิตชีวาแก่พวกเราอย่างถึงขนาด วิสกี้ของยอนช่วยกล่อมอารมณ์ของเราให้เบิกบาน จนลืมการเดินทางที่ผ่านมา ผ่านความทุรกันดารสันเขาอันสูงชัน และการปีนป่าย ตลอดจนไต่ลง ซึ่งถ้าหากพลาดนั้นก็คงคางเหลือง สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าบรรยากาศในความเป็นไประหว่างพวกเรากับพรานและควานเป็นกันเองเต็มไปด้วยความสนิทสนมนั้น คือแววตาของพวกเขา ทุกคนล้วนมีความสุข เต็มใจ และพร้อมอยู่เสมอที่จะเผชิญภายในป่าสูงและกระดงดำ การออกป่าเข้าสู่โป่งเชือก ไม่ได้เป็นการออกป่าธรรมดาสามัญไปเสียแล้ว เมื่อเราได้มาล่วงรู้รายละเอียดต่างๆจากในแดนอันตรายแห่งนี้ มันเป็นป่าที่อยู่เหนือกฎหมาย มีการค้าของเถื่อน ค้าวัวควาย ค้าของผิดกฎหมาย และก็เต็มไปด้วยการหักหลัง ยิงฟันอย่างป่าเถื่อน เรายังไม่รู้ว่าเราจะพบขบวนของพวกเหล่านั้น ซึ่งหมายถึงการปะทะกันยังไม่รู้ว่าใครเป็นใครเข้าเมื่อใด ความจำเป็นในชีวิตของคนเรานั้น บางครั้งก็จำต้องเสี่ยงเข้าต่อสู้ และขับเคี่ยวกับความตายอย่างห้าวหาญ เราจะเรียกว่ามันเป็นความกล้าหรือความกลัวตายก็เป็นได้ เมื่อเกิดการต่อสู้กันขึ้น สองฝ่ายเพื่อทำลายล้างชีวิตกันและกัน เพราะฝ่ายชนะเท่านั้นที่จะกลายเป็นวีรบุรุษ คืนนั้นเราอิ่มหนำสำราญกันอย่างพร้อมเพรียง เจริญอาหารกันมากกว่าธรรมดา เพราะความหิวที่ได้รับจากการเดินทางที่จัดว่าหนักกว่าทุกๆครั้ง ทำให้เราต้องดื่มและกินกันอย่างเต็มที่ จากนั้นทุกคนก็เตรียมตัวเข้าพักผ่อนเพื่อออมแรงไว้สำหรับการเดินทางไปในวันพรุ่งนี้ เสียงจักจั่นเรไรรีดริงร้องระงม เสียงน้ำที่เซาะไปตามลำธารผ่านหินผาก้อนน้อยใหญ่ริมแคมป์ที่เรานอนพักดังเป็นจังหวะไม่ขาดสาย มันเป็นเสียงเฮกล่อม ที่ฟังราวกับดนตรีธรรมชาติอันลึกซึ้ง กล่อมให้จิตเข้าสู่ภวังค์โดยไม่ชักช้า ดูเหมือนช่วงเวลาแห่งการนอนหลับจะสั้นอะไรอย่างนั้น เสียงของช้างเหมือนสัญญาณให้เรากระวีกระวาดพรวดพราดลุกขึ้นมา พวกมันคงจะเห็นพวกเราหลับกันอย่างบรมสุข เลยส่งเสียงปลุกในตอนใกล้จะรุ่งสาง เสียงควานร้องห้ามขึ้นมา เป็นการปรามสลับกันไป เราทุกคนยังคงพิรี้พิไรอยู่กับการนอนไม่อยากจะลุก แต่หน้าที่และการเดินป่า ต่างไปจากการหลับอย่างสุขารมในกรุง เราตะโกนปลุกกันเสียงขรม แล้วทุกคนก็อยู่ในสภาพเตรียมพร้อม หลังจากที่ล้างหน้าล้างตาและรวบยอดด้วยกาแฟร้อนๆขณะที่ควานออกไปตามเจ้าพวกยักษ์ที่ส่งเสียงปลุกเราในราวป่า เพราะเขาจะปล่อยให้ช้างนี้หากินกันในป่าใกล้ๆพวกควานรู้นิสัยช้างของเขาอยู่แล้ว การตามไปจับตัวมานั้น พวกกูบก็ไม่เสียเวลามากมายนัก คลองตะเคียนเป็นด่านแรกที่เราพักแรม จากคลองตะเคียนเรามาสู่คลองแซง มีการชุมนุมกันอย่างคับคั่ง จึงมีการรายงานตนเองตามระเบียบ และเราก็ได้รู้จักกับพรานขากระเพลกคนใหม่ ในกระบวนชื่อเสียงของพรานทางด้านนี้ พรานขาไม่สมประกอบผู้นี้ก็มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่คนหนึ่ง มีบรรดาพรานและควานทั้งหลายในย่านนี้รู้จักกัน เขาคือพรานนบ เลือดรู้ได้ทันที ว่าเขาเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของคนคนนี้มาก่อนแล้ว ความถูกชะตากันและกันนั่นเอง ที่ทำให้เกิดความสนใจมากยิ่งขึ้น เมื่อกู่บนหลังช้างผูกเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็พร้อมที่จะออกเดินทางไปสู่ป่าดิบเพื่อลุยสู่โป่งเชือกต่อไป แต่ยังไม่ทันจะได้ไปเลือดชะงักเมื่อพรานขาเป๋เดินตรงเข้ามาหาอย่างรีบร้อน มีอะไรหรือนบ เลิศถาม ผมไม่อาจจะเดินทางเข้าไปในป่าเนี่ยได้ด้วยเสียแล้วสิ เอ้าทำไมล่ะนบ เลิศสงสัย พรานนบยิ้มอย่างเยือกเย็นมองเลิศตาเขม็ง ใจจริงอะผมก็อยากจะไปด้วยนะ แต่มีความจำเป็นที่ผมอะไปด้วยไม่ได้นะสิ พรานนบตอบเสียงแผ่ว นบ ควรจะไปด้วยกันกับพวกเรานะ เพราะเดินทางกันมาขนาดนี้แล้วอะ เลิศเกลี้ยกล่อม แต่มันไม่สบายสำหรับผมนะสิ <laughs> ผม นบตอบแล้วก็หัวเราะอย่างง่ายๆ มันมีอะไรอีกมากนะที่ผม ไม่อาจจะตามพวกท่านเข้าไปด้วยอะ เรามาไกลกันมากแล้วนะนบ สิงโตทวงขึ้น ไปอีกไม่นานก็จะถึงโป่งเชือกแล้ว ทางน่ะมันจะต้องผ่านดงดิบไปอีกไกลเหมือนกัน ขาผมไม่ค่อยจะดี มันปัดปัดเป๋ๆอยู่อย่างที่เห็นนั่นแหละ จากแววตานั้นเลิศมองเห็นว่านบไม่ได้พูดความจริง แต่เขาบ่ายเบี่ยงเพื่อประโยชน์ของทุกคนและของเขาเอง ในอาชีพของพรานป่าซึ่งต้องเผชิญทุกสิ่งทุกอย่าง อาชีพที่ทำกันอยู่ก็ไม่ค่อยจะพ้นอันตรายจากสัตว์ป่าจากพวกเดียวกันเอง ระหว่างแดนต่อแดนนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้นจึงกลายเป็นเหตุพิพาทอันร้ายแรงอย่างถึงขนาดเป็นเบื้องหลังข่าวสั้นๆที่ปรากฏเมื่อหลายปีมาแล้ว กับการทำเหมืองชายแดน ซึ่งกลายเป็นการต่อสู้กันอย่างถึงขนาดล้างชีวิต พรานนบใหญ่ยิ่งอยู่ในป่าแถบนี้ แต่เหตุใด เขาจึงไม่ยอมติดตามพวกเราไปถึงโป่งเชือก จึงเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเรา ขบคิดกันด้วยความคลางแคลง เพราะพรานหลายคนในขบวนของพวกเรา ได้กล่าวขวัญถึงพรานขาพิการผู้นี้ ว่าเมื่อเขาเหยียบไปในที่ไหนในป่าแถบนี้แล้ว ย่อมปราศจากผองภัยเข้ามาพ้องผ่าน เรื่องราวของพรานใหญ่แห่งโป่งเชือกซึ่งมีขาไม่สมประกอบนี้มีเบื้องหลังที่ซับซ้อน และผ่านเหตุการณ์อันหนักหน่วง มายิ่งเสียกว่าการล่าสัตว์ พรานนบเป็นชายฉกรรจ์เต็มตัวผิวดำร่างสันทัดค่อนข้างผอมเกรง ฟันหน้าเหยินเล็กน้อย ในตาเหมือนตาปลาดุก ใบหน้าค่อนข้างเสียม แม้ว่าเขาจะเต็มไปด้วยความมั่นใจในตัว แต่เมื่อส่วนประกอบในร่างกายพิการเสียแล้ว ความห้าวหาญก็ย่อมจะลดน้อยลง ข้าพเจ้าได้ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับพรานนบ ว่าเขาได้ผ่านความตายมาแทบจะเอาชีวิตไม่รอด เมื่อเขาประกอบอาชีพทำเหมืองอยู่ระหว่างแดนต่อแดน ของชายแดนไทยพม่านี้เมื่อประมาณ10 ปีที่แล้ว และเป็นเหตุที่เขาไม่ปรารถนาที่จะผ่านเข้าไปให้ถึงโป่งเชือก เมื่อเหตุการณ์ผ่านมาถึงตอนนี้ ข้าพเจ้าก็เข้าใจได้ทันที ว่าทำไมพรานนบจึงไม่อยากจะเสี่ยงนำตัวเองเข้าไปในป่าดงดิบแห่งนี้ พรานนบได้บรรยายเรื่องในชีวิตของเขาให้พวกเราได้ทราบว่า เขาได้เผชิญการต่อสู้อันน่าสยดสยองที่สุดในชีวิต ศึกเหมืองน้ำเย็น อันเป็นเบื้องหลังข่าวใหญ่และเบื้องหลังชีวิตของพรานนบนั้น มีเรื่องราวที่เต็มไปด้วยการต่อสู้กันอย่างดุเดือดเผ็ดร้อน เหตุการณ์ก็ผ่านพ้นมา10 ปีเศษแล้ว พรานนบ กำลังแกร่งกล้าอย่างหาตัวจับได้ยาก ไม่ว่าจะเป็นการเข้ายิงสัตว์หรือยิงคน เช่นเดียวกับการรู้จักหลบเป็นปีกหลีกเป็นทางของเขา ชื่อเสียงของเขา เลื่องระบือไปเจ็ดย่านป่าทีเดียว พอเอ่ยถึงชื่อพรานนบ ทุกคนก็ยอมรับว่าเขาเป็นชายชาตรีทุกระเบียดนิ้ว ไม่ยอมให้ใครมาลูบคมเลย เพราะชื่อเสียงอันโด่งดัง พรานนบ จึงได้รับหน้าที่ให้มาเป็นหัวหน้าควบคุมกรรมกรทำเหมืองแห่งหนึ่งทางภาคใต้ ของอาณาเขตจังหวัดชุมพร ชาวบ้านเรียกเหมืองนี้ว่าเหมืองน้ำเย็น สาเหตุที่จะเริ่มพิพาทนั้นเพราะเหมืองน้ำเย็นนี้อยู่ชายแดนพม่านั่นเอง เป็นเหมืองของผู้มีอิทธิพลผู้หนึ่ง การขุดค้นหาแร่และร่อนแร่ ได้กระทำกันเป็นอาณาบริเวณกว้างขวาง ผลได้จากแร่นั้นอยู่ในขั้นดีทีเดียว ด้วยเหตุนี้ทางพม่าได้ประท้วงว่าเหมืองนี้อยู่ในเขตพม่า แต่เจ้าของเหมืองก็ยืนกรานว่าอยู่ในเขตไทย ระหว่างชายแดนในหุบเขาและก็ป่าทึบ ไม่มีอะไรจะวัดกันได้ชัดแจ้ง เหตุพิพาทก็เริ่มต้นประปรายระหว่างตำรวจชายแดนพม่ากับกรรมกรที่ทำเหมือง แต่มันก็ยังไม่อยู่ในขั้นร้ายแรงอะไรนัก พรานนพพยายามอดทนและอดกลั้นต่อการลุกรานของศัตรูของเขา ที่นับวันการถูกลอบยิงถูกกลั่นแกล้งจนเริ่มบ่อยครั้งขึ้น พรานนพเห็นว่ากิจการของเหมืองคงจะดำเนินไปโดยไม่ปลอดภัยเสียแล้ว เมื่อฝ่ายเขาถูกรังแกจนกระทั่งกรรมกรถูกกระสุนปืนบาดเจ็บ ในฐานะที่เขารับผิดชอบต่อสวัสดิภาพของกรรมกรทั้งหมด เขาได้บอกกับเราว่ามีทางเดียวเท่านั้นที่ผมตัดสินใจลงไป ตัดไฟแต่หัวลม หลังจากพรานนพเหลือทนต่อการลุกรานของศัตรู ซึ่งแอบแฝงข้ามเขาเข้ามาลอบยิง ซึ่งเขาก็ตั้งรับและก็ตอบโต้ไป จนกระทั่งกรรมกรทั้งหมดพากันนอนตาไม่หลับ การทำงานก็ได้ผลไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะมัวแต่คอยระแวดระวังภัยมืดจากตำรวจพม่าตลอดเวลา แล้วพี่ชายทำอย่างไรหรือ เลิศถามอย่างสนใจ ผมต้องบุกกวาดล้างมันเสีย ต้องบุกให้ถึงรัง ในตาของนบเป็นประกาย มันเข้ามาถึงเหมืองเราไม่รู้กี่สิบครั้งก็ยิ่งได้ใจ ถ้าทิ้งไว้เราก็คงถูกมันย่ำยีอยู่อย่างนี้เรื่อยไป แล้วพลพรรคของพรานบ มีพอฟัดพอเหวี่ยงกับพวกมันหรือ สิงโตถามขึ้น เพราะเรามีพวกน้อยกว่า จึงต้องลอบโจมตีไม่ให้มันรู้ตัว พรานบลูบคลำพระเครื่องที่ห้อยคอของเขาด้วยความเลื่อมใส พระองค์เนี้ยคุ้มครองชีวิตของผมให้รอดมาได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ เรื่องราวที่เล่าผ่านมานั้นคงจะทำให้ทุกท่านได้เห็นภาพในการใช้ชีวิตในป่า ในการรอนแรมในป่าดงดิบดงดำ และทั้งหมดนั้น ก็แค่เริ่มต้นครับ เพราะเรื่องราวในป่าโป่งเชือกนั้น ยังมีอีกมากมายหลายตอนด้วยกันครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแตะกระดิ่งไปด้วยนะครับ เพราะตอนต่อๆไปนั้น เราจะได้พบกับความพรั่นพรึงภายในป่ายิ่งขึ้นไปอีกครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับฟังปักหมุดกับเรื่องราวในป่ามาโดยตลอดครับ คลิปนี้ปักหมุดก็ต้องลาไปก่อนครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ